สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผู้นำหมายถึงหัวหน้าหรือผู้ที่มีตำแหน่งระดับสูง หรือผู้ที่มีความสามารถชักจูงคนอื่นให้ร่วมมือทำสิ่งใดๆกับตนได้ ผู้นำมีความสำคัญในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา รวมถึงตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่สำคัญ ผู้นำที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น มีความรู้ มีความคิดริเริ่ม มีวิสัยทัศน์ มีความกล้าหาญเด็ดขาด มีมนุษยสัมพันธ์ดีไม่ถือตัว มีความยุติธรรม มีความอดทนและเสียสละ มีความซื่อสัตย์สุจริต ผู้ตามหมายถึงผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้นำ ผู้ตามมีความสำคัญเพราะเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามคำสั่ง หรือตามที่ผู้นำมอบหมายให้ทำงานหรือกิจกรรมต่างๆให้สำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้ตามที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น มีความเปิดเผยจริงใจ พร้อมที่จะปฏิบัติงาน ให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้นำ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ บทบาทและความรับผิดชอบของผู้นำและผู้ตาม ผู้นำและผู้ตามมีหลายระดับ ตั้งแต่ในระดับชั้นเรียน โรงเรียน และชุมชน ชั้นเรียน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำคือหัวหน้าชั้น มีหน้าที่คอยดูแลสมาชิกในห้องเรียน เช่น เป็นตัวแทนของเพื่อนๆในห้องเรียน ควบคุมไม่ให้เพื่อนพูดคุยส่งเสียงดัง เป็นที่ปรึกษาแก่เพื่อนๆ มีความคิดริเริ่มที่จะพัฒนาห้องเรียน เช่น จัดเวรทำความสะอาดห้องเรียน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้ตาม คือสมาชิกของห้องเรียน มีหน้าที่เช่น ปฏิบัติตามหัวหน้าชั้นอย่างเคร่งครัด แสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะต่างๆแก่หัวหน้าชั้น โรงเรียน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำ คือผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่บริหารและตัดสินใจในเรื่องสำคัญของโรงเรียน เช่น การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล การบริหารงานทั่วไป ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้ตาม คือสมาชิกของโรงเรียน เช่น ครู นักเรียน ภารโรง เจ้าหน้าที่ของโรงเรียน มีหน้าที่เช่น ปฏิบัติตามนโยบายของผู้อำนวยการโรงเรียน ให้ความร่วมมือกับผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างเต็มที่ ชุมชน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำคือสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่เช่น ตัดสินใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับพัฒนาชุมชน และทำให้สมาชิกของชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข คอยช่วยเหลือสมาชิกของชุมชนในการแก้ปัญหาต่างๆ และให้คำปรึกษาแก่สมาชิกของชุมชน ผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้ตามคือสมาชิกของชุมชน มีหน้าที่เช่น ให้ความร่วมมือกับผู้นำชุมชน แสดงความคิดเห็นหรือให้ข้อเสนอแนะต่างๆ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเช่น ร่วมประชุมของชุมชน ใช้สิทธิเลือกตั้ง นี้คุณครูขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ